สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการซื้อของสหกรณ์โรงเรียนวัดท่าเยี่ยมกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะมาดูรายชื่อของเรานะคะว่าเราชื่ออะไรนะคะ แล้วก็ดูรหัสประจำตัวของเรานะคะ นี่ค่ะมีรหัสประจำตัวของเรานะคะเราอยู่ที่หมายเลขที่ 4383 นะคะ นี่เป็นชื่อเราแล้วก็ต้องจำรหัสของเรานะคะแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการเลือกสินค้านะคะ นี่ค่ะ และนี่คือสินค้าของเราที่เราจะซื้อกันนะคะและขั้นตอนในการคิดเงินนะคะเราก็จะวางสินค้าลงนะคะ แล้วก็ให้คนเขาคิดเงินนะคะ
15 บาทค่ะสะสมแต้มไหมคะ
สมค่ะ
รหัสอะไรคะ
รหัส 4383 ค่ะ นี่คือเว็บไซต์กิจกรรมสหกรณ์โรงเรียนวัดท่าเยี่ยมของเรานะคะ เราสามารถเข้ามาดูยอดซื้อของเราได้นะคะ ว่าเรามียอดซื้อเท่าไหร่แล้ว แค่นี้นะคะก็คือวิธีการซื้อของของโรงเรียนของเรานะคะ